สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอวิชาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุนะครับ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มก็จะมี นายอดิศร อินทพิทักษ์ นายณภัทร ผลงาม และผมคนนำเสนอนะครับ นายสุธินันท์ อินสุข ซึ่งมินิโปรเจกต์ของเราจะมีเป็นแพ็กเกจ Transportation นะครับ ซึ่งจะมี subclass อยู่ 4 อัน ซึ่งอันแรกเราจะมาเริ่มกันที่ Room นะครับ class ของ Room class Room ครับ class Room โอเคครับ ซึ่งคลาสของ Room ครับ คือเราก็จะตั้งเป็น Public Class เป็น Room แล้วก็ให้ค่าต่างๆ เหมือนเดิม แล้วก็ประกาศตัวแปร int ที่เป็น rate ก็คือราคาเนี่ยเป็น 0 price ก็เป็นเท่ากับ 500 discount คือส่วนลดเป็น 0 net ก็เป็น 0 ครับ ซึ่งพอเราตั้งค่า int เสร็จเราก็จะไปเป็นให้เป็นสแกนก็คือเหมือนอ่านค่าครับ แล้วก็เป็นให้ system print ออกมาเป็นว่า number of day of stay ก็คือเหมือนค่าที่อยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการให้เงื่อนไข if else นะครับ if ของเราก็จะเป็น rate ต่ำกว่า 5 เนี่ย ก็คือพักอยู่ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ย 4 วัน 1 4 วัน ก็จะมีแค่ราคาเป็น price คูณกับระยะเวลาที่พักกับ net ก็คือราคาตรงๆครับ แล้วก็ถ้าอยู่ระหว่างวันที่ 5 เอ้ย วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 เนี่ยครับ เราก็จะมีค่า discount เข้ามาก็คือ discount คือ price คูณ 5 หาร 100 คือ 5%นะครับ ส่วนเรา net ค่า net เราก็จะกลายเป็นค่า price ลบกับ discount นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันที่ 8 ถึงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนจาก discount 5%เป็น 10%ครับ แล้วก็ถ้ามากกว่านี้ก็จะเป็นได้เป็น discount 15%ครับ ซึ่งพอเราได้ข้อมูลมาเสร็จ ระบบก็จะปริ้นค่าออกมาเป็นว่าค่าราคาค่าห้องเนี่ย จะเป็นบวกเน็ตแล้วเนี่ยจะเท่าไหร่เป็นหน่วยบาทครับ ต่อไปก็จะเป็นของค่าน้ำนะครับ ตัวค่าน้ำเราก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือให้คลาสเป็น water แล้วก็เปิดตัวสแกนเพื่ออ่านค่า แล้วก็ให้ประกาศ int เป็น water เท่ากับ 0 แล้วก็ double เป็น total เท่ากับ 0 ครับ ซึ่งตัวระบบเราก็จะเป็นขึ้นเป็น system print เป็น water per unit ก็คือค่าน้ำต่อ unit นะครับ แล้วก็เราก็จะเป็นการให้เงื่อนไขก็คือถ้า water เนี่ยต่ำกว่า 50 หรือเท่ากับ เราจะให้ total เท่ากับ water คูณ 4.25 ก็คือ Total ก็คือ 4.25 คือ 1 หน่วยต่อนั้นครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นต่ำกว่า 100 หรือเท่ากับก็จะเป็นคูณ 3.25 ต่ำกว่า 200 หรือเท่ากับก็จะกลายเป็น 2.25 แล้วก็ถ้าต่ำกว่า 300 ก็จะกลายเป็น 1.25 ครับ และถ้า water มากกว่านั้นก็จะคูณ 0.25 ครับ ซึ่งพอระบบอ่านค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็น total บวกเป็น total คือค่าทั้งหมด แล้วก็ในหน่วยบาทนะครับ ต่อไปจะเป็นการtransportation ครับ คือการขนส่งภาษีครับ <coughs> ซึ่งก็เหมือนเดิมครับให้ public class transportation ประกาศเป็นตัวสแกนเพื่ออ่านค่า แล้วก็ให้ค่า int distance pallet แล้วก็ total ครับ ก็เหมือนกันครับ ก็ system print เป็น enter distance ครับ <coughs> แล้วก็ให้ค่าเหมือนเดิมครับ if distance ต่ำกว่าเท่ากับ 20 ราคาก็คือ distance นี่คือระยะทาง ระยะทางต่ำกว่า 20 ก็ ราคาก็ 20 ครับ 20 บาท ถ้า มากต่ำกว่าหรือเท่ากับ 100 ก็จะเป็น 25 แต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะคืออยู่ที่ 40 ครับ แล้วพอ total ของเราคือจะเอาการ distance กับตัว pallet เนี่ยมาคูณกันครับ ซึ่ง พอระบบได้ค่าเสร็จก็จะเอามาปริ้นเป็น total money ก็คือราคาทั้งหมดเป็นในหน่วยบาทครับ ต่อไปก็เป็นค่า ภาษีครับ ก็ tax แล้วก็เหมือนเดิมครับ ให้ class tax ให้ตัวอ่านค่า tax ที่ แล้วก็ประกาศ system print เป็น input salary กับ system print เป็น เรามี you have salary ก็คือ ถ้า ตัวระบบ รู้ว่าเรามีต้องจ่ายภาษีก็จะขึ้นเป็น you have salary แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็น input salary ปกติครับ ซึ่งก็คือถ้าเรามีรายได้ ต่ำกว่าเท่ากับ 5,000 เนี่ย ค่า salary ก็คือภาษีจะคูณ 4% นะครับ แล้วก็จะ input ออกมาเป็นเลยว่าคุณมีแบบ you have แบบกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 9,999 เนี่ย ก็จะเป็น 8%แล้วก็ print input มาเหมือนกันครับ แล้วถ้า 10,000 ถึง 19,999 ก็จะเป็น 10%ครับ แล้วก็ print system print เหมือนกันครับ แล้วพอเป็น 20,000 ถึง 29,999 เนี่ย ก็จะเป็น 13%ครับ แล้วก็ system print เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้ามากกว่า 30,000 ครับ ก็จะกลายเป็น 15%แล้วก็ให้ระบบปริ้นออกมาเหมือนกันครับ โอเคครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ